สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ มีการอัปเดต patch นะครับวันที่เก้าธันวาคมนะครับก็อ่ะวันนี้ครับทุกๆคนครับจะได้ในส่วนของอมาโจฟรีแน่นอนนะครับหลังจากการที่เรากดอัปเดตนะครับหลังการอัปเดต patch มานะพอเรากดอ่ะเราอินเข้าเกมปุ๊บเราจะได้เลยนะครับก็ไม่ต้องรอนะวันนี้ก็ได้ทำการใช้งานอมาโจกันเลยนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยว รายละเอียดการอัปเดต patch นะครับก็จะมีในส่วนของนะครับโปเกมอนใหม่นะครับก็คืออมาโจเนาะแล้วก็มีการอัปเดตพวก rank นะครับอ่าการขึ้น rank ที่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีอัปเดตร้านค้านะครับแก้ bug นะครับแล้วก็แก้เทคตัวอักษรนะ แล้วก็นะครับอีกอันนึงก็คือจะมีการอ่าปรับสมดุลนะครับท่าโจมตีของโปเกมอนนะครับก็โดนหลายตัวเหมือนกันนะครับอ่า ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็จะมีในส่วนของเกงโคงะนะครับโดนแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดกันอีกทีนะครับว่าตัวไหนโดนอะไรบ้างนะแล้วก็มีลูคาริโอก็โดนนะครับยูโคบิสึก็โดนนะครับเซราล่านะฮะก็โดนนะ ไฟอาโลก็โดนนะครับคาปิกอนด้วยนะครับ แล้วก็อ่า อ่าเซอร์ไนท์ก็โดนนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวอะไรกะ กาไบก็โดนนะครับ แล้วก็แมมมูก็โดนนะครับผมแล้วก็อ่าวาตาชิระกะแกงก้านะครับอูอูก็โดนนะครับคาแม็กนะครับ นิมเฟียก็โดนนะพิกซี่ก็โดนนะครับ โอเคแล้วก็มีการแก้ไขนะครับ เกี่ยวกับ stadium นะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการ drop อีออส Energy นะครับตอนเราจัดการศัตรูเนาะแล้วก็มีแก้ไขเรื่องเบอร์รี่ด้วยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนึงอ่ะก็สาระสำคัญในคลิปนี้ครับเราจะมาดู skill ของอามาโจกันนะครับเรามาดูว่าอามาโจเนี่ยเป็นโปเกมอนสายไหนอยู่ในกลุ่มไหนนะแล้วก็มาแปล skill ให้ดูแล้วกันเป็นภาษาไทยนะ อ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็ผมอย่างที่เห็นกันนะครับก็ อ่าเราจะได้อามาโจครับเป็น อ่าโปเกมอนนะครับฟรีๆเลยนะครับที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มีพวกอ่าชุดแฟชั่นใหม่นะครับฮอลโลแวร์ใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในที่ร้านค้านะ อ่ะเริ่มต้นก็คือเรากดไปที่อามาโจก่อนเลยนะครับนี่อันนี้ผมได้มาแล้วนะกดรับได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของโปเกมอน Info กันนะครับก็ดูอ่ะไปดูรายละเอียดของอามาโจกันนะฮะ นี่ครับผมอามาโจครับเป็นโปเกมอนโจมตีกายภาพนะครับอยู่ใน อ่าสาย all rounder นะครับผมว่าแล้วหลายๆคนน่าจะเดากันถูกนะนี่ครับอ่าความสามารถของอามาโจนะครับก็เน้นไปทางโจมตีนะ สามดาวครึ่งนะครับแล้วก็อึดด้วยนะสามดาวแล้วก็ mobility ครับเดินไวด้วยนะครับสาม stat นี้คือใช้ได้เลยนะแต่ว่า support ไม่มีครับครึ่งดาวเนาะอ่ะสาย all rounder ก็จะประมาณนี้ครับโจมตีแรงป้องกันดีเดินเร็วนะครับ ก็น่าสนใจครับอ่ะเราไปดูในส่วนของร่างวิวัฒนาการกันบ้างนะครับ ว่ามีกี่ร่างเอ่ย นี่ก็ผมมีทั้งหมด สาม ร่างนะ ก็เริ่มจากเลเวลหนึ่งครับเป็นบาวสวีทนะ เลเวลสี่เป็นสเตนี่นะครับ เลเวลหกเป็นซีเลน่านะครับ หรืออามาโจนี่เองนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เราสามารถกดดู ability หรือ passive skill ได้เลยนะ ตรงคำว่า detail นะ มันจะลิงก์ไปที่ passive skill ให้เลยนะ แล้วเราก็กดดูตัวต่อตัวได้เลยนะครับผม อันนี้ก็อ่าเป็นไอคอน display ที่เพิ่มขึ้นมานะ นี่ครับ เราสามารถกดดูในส่วนของ passive skill ได้นะฮะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของท่าโจมตีกันบ้างดีกว่า basic skill กันบ้างนะครับ Basic Attack ครับ เมื่ออามาโจนะครับ เดี๋ยวผมแปลให้ดูแล้วกัน เมื่ออามาโจเนี่ยโจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการ boost damage แล้วก็พุ่งใส่ศัตรูนะครับ เพื่อที่จะทำ damage ลดพลังป้องกันศัตรูให้ลดลงนะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ อันนี้คือผมแปลให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่าต่อมาเป็น Passive Skill นะครับ Passive Skill เนี่ยเดี๋ยวผมข้ามไปเลเวลหกเลยแล้วกัน เมื่อเปลี่ยนร่างเป็นอามาโจนะ อ่าหลังเลเวลหกนะครับ อามาโจเนี่ยจะรับเกจพลังพิเศษที่เป็นหลอดสีฟ้านะฮะ ก็หลอดสีฟ้าเนี่ยจะอยู่อ่าควบคู่กันกับเลือดนะครับ เมื่อเราสะสมครบสามเกจนะครับ มันจะสามารถ reset cooldown ท่าโจมตีเราสองท่าได้เลยนะ ก็อ่าในส่วนของ Unite Move เนี่ยไม่เกี่ยวข้องนะ จะจะเอาเฉพาะโจมตีธรรมดากับใช้ท่านะ ก็สะสม stack ได้นะ อ่ะเรามาดูท่าโจมตีอื่นๆกันบ้างนะครับ นี่ครับก็จะมีอยู่ สองท่า basic นะครับ ก็จะมี Razor Leaf กับอ่า Rapid Spin นะครับ เรามาดูในส่วนของ Razor Leaf กันก่อน Razor Leaf เนี่ยก็จะเป็นการปล่อยคัตเตอร์ใบไม้ครับพุ่งไปด้านหน้านะ ก็ท่านี้ครับจะมีอัตราการติด critical ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ ต่อมาผมก็เป็น Rapid Spin Rapid Spin เนี่ยก็จะเป็นท่าหมุนตัวนะครับ โจมตีใส่ศัตรูนะ เมื่อเราโจมตีโดนศัตรูนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วของเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ อันนี้คือผมแปลจากเทคภาษาอังกฤษมานะ ต่อมาผมเมื่อเลเวลห้านะครับ ก็จะอัพท่าได้เป็น Triple Axel นะครับ ก็จะเป็นการหมุนโจมตี สาม ครั้งนะครับทำ damage นะ damage จะเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งก็ต่อเมื่อเราโจมตีโดนนะครับผม แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้ด้วยนะ เมื่ออัปเกรดนะครับผม แล้วก็เพิ่ม boost damage ให้โจมตีแรงขึ้นด้วยนะ ถ้าเป็นในส่วนของ Triple Axel Plus นะครับเลเวลสิบนะ อันนี้คือแปลตามเทคเลยนะครับ เดี๋ยวใช้งานยังไงเล่นสายอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีในคลิปถัดไปนะ ต่อมาเป็นท่า Stomp นะครับ ท่า Stomp เนี่ยเป็นการกระโดดขึ้นฟ้านะ แล้วก็พุ่งลงมาที่พื้นโจมตีศัตรูนะแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับ เมื่อเราอัปเกรดนะครับเป็นอ่า Stomp Plus นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ด้วย ต่อมาเลเวลหกนะครับ เรากลายร่างเป็นอามาโจนะ ก็จะอัปเกรดได้เป็น Trop Kick นะครับ Trop Kick เนี่ยจะเป็นการพุ่งนะครับ กระโดดถีบนะครับ ไปทำ damage ใส่ศัตรูนะ แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูด้วย แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูได้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาเป็นอีกท่าหนึ่งก็เป็น Grassy Glide นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปทำ damage นะครับ ส่วนทิศทางสวนทางกันนะ อันนี้คือแปลตามไอ้ opposition นะครับ อ่า เมื่อศัตรูโดนโจมตีก็จะถูกผลักออกไปนะ แล้วก็เราจะได้เลือดนิดนึงนะครับผม เมื่อเราอัปเกรดเป็นอ่า Grassy Plus นะครับ ต่อมาครับเราดูในส่วนของ Unite Move Level เก้า นะครับ ก็จะเป็นการกระโดดนะครับ เข้าหาศัตรูนะ แล้วก็เตะขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็กระหน่ำโจมตีบนอากาศ แล้วก็ทิ้งทวนด้วยท่าสุดท้ายโจมตีลงมาที่พื้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราเองเนี่ยจะได้ในส่วนของเลือดเป็นเกราะด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ Passive Skill ของอมาโจก็น่าสนใจนะ เพราะว่าสามารถ reset cooldown ได้โดยการสะสม stack ครบสาม stack เนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภายในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เราไปดูในส่วนของ อ่า อัปเดตอื่นๆกันบ้างนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ร้านค้านะโปเกมอนใหม่นะครับ แล้วเราก็ไปดูในส่วนของนี่ครับ ที่ผมบอก text file text ตัวหนังสือมันเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกครับนี่ครับ ก็จะมีในส่วนของชุดแฟชั่นใหม่นะ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ยอ ticket นะ ก็ไปซื้อกันได้นะ ถ้าใครชอบนะครับ แล้วก็ item อ๋อ item มีพวกตัวโน้ตสติกเกอร์นะครับผม ก็จะมีตัวโน้ตนะฮะ ราคา สี่ร้อยหกสิบ นะ แล้วก็อ๋อมีฟอร์เซนแล้วก็มีท่า pose นะครับ ท่า pose หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะ ก็จะประมาณนี้นะที่เพิ่มมาใหม่ แล้วก็แฟชั่น ticket ไม่น่าจะมีนะ นี่นี่เป็นท่า pose นะ เดี๋ยวว่าจะซื้ออยู่นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีแล้วประมาณนี้นะครับ แฟชั่น ticket ก็ไม่มีให้แลกนะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ นี่ดีกว่า Holowear ดีกว่า นี่ครับ อ๋อ มีสามอันครับ มีของกรีเดนนะครับ เซราวาร่า แล้วก็คาริกี้นะ อ่ะสำหรับสายแฟชั่นสาย Holowear ก็มาแลกกันได้นะ นี่ครับ โอเค ผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการอัปเดต patch ของวันนี้นะ ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด like กด share นะ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ